ในปัจจุบันมีอาชีพมากมายหลายอาชีพที่เป็นที่นิยมในประเทศไทย แต่มีอีกหนึ่งอาชีพที่นิยมทำกันมากที่สุดนั่นคือ อาชีพเกษตรกรค่ะ ในวันนี้เราก็ได้มาอยู่กันที่บ้านดงบัง ตำบลดงขี้เหล็ก อำเภอเมือง จังหวัดปราจีนบุรี ซึ่งอาชีพหลักที่สร้างรายได้ให้แก่ชาวบ้านบ้านดงบังนั่นก็คือ การปลูกไม้ดอกไม้ประดับค่ะ เราก็เลยจะพาทุกคนมาดูขั้นตอนและกระบวนการกรรมวิธีในการผลิตถุงพลาสติก เพื่อใส่ต้นไม้ ตลอดจนการนำต้นไม้บรรจุลงถุง เพื่อนำออกขายสู่ท้องตลาดกันต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็ได้มาอยู่แหล่งท่องเที่ยว สมุนไพรเกษตรอินทรีย์ครบวงจรนะคะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านดงค่ะ ต่อไปเราจะมาดูกรรมวิธีการผลิตถุงพลาสติกนะคะ ตามไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันที่ร้านรัฐภูมิพลาสติกค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะพานำมาดูกรรมวิธีการผลิตถุงพลาสติก ที่เราจะนำมาใส่ต้นไม้ ก่อนที่จะนำไปขายสู่ท้องตลาด ไม้ดอกไม้ประดับนะคะ เราก็จะมาเริ่มดูจากกรรมวิธีแรกก็คือเม็ดพลาสติกค่ะ
มาทำความรู้จักกับวัตถุดิบในการผลิตถุงพลาสติกก่อนนะครับ นี่ครับ บอกเจ้าของร้านครับ
ครับ
ที่อะไร
ตัวพลาสติก มันจะมีหลายประเภท มันจะมีพลาสติก ที่ก็คือเขาเรียกว่าเป็น พลาสติกใหม่ หรือว่าเขาเรียกว่าเป็น ตัว A นะครับ ก็คือ โรงงานที่ผลิตเนี่ยเราจะได้มาจาก IRPC RC ที่ระยองแล้วก็พวก SCG พวกนี้ครับโดยผ่านนายหน้าครับเพราะเราซื้อเป็นน้อยแต่ตัวแล้วมันก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือพลาสติกหลอมนะครับพลาสติกหลอมก็จะเป็นกองนู้น นะฮะกองนี้ส่วนกองนี้เป็นพลาสติกใหม่ เป็นเม็ดพลาสติกใหม่ พลาสติกหลอมก็แบ่งออกเป็นหลายเกรดเหมือนกันนะครับ
ก็แล้วจะมีประเภทที่ใช้นี่เป็นประเภทอะไรครับ
ประเภทที่ใช้ส่วนใหญ่แล้วถ้าถุงอ่ะมันแล้วแต่ลูกค้าต้องการนะครับ ถ้าลูกค้าต้องการสเปคงานอย่างให้มันแข็งหน่อยคงรูปร่างเนี่ยก็จะเป็นพวกไฮเดนแต่ถ้าเกิดว่าต้องการความเงาความใสเนี่ยก็จะเป็นพวกประเภท LL ครับ มันก็มีหลายเกรดหลายประเภทก็มี เป็นอย่างตัวให้คงรูปเขาเรียก LD LD ไฮเดนพวกนี้ครับจะคงรูปจะแข็งตัว แต่ถ้ามันนิ่มมันอ่อนมีความใสก็จะเป็นพวก LL LLDPE พวกนี้ครับ
แล้วเราพบกับขั้นตอนต่อไปนะครับ ครับผมทีนี้เรามาดูขั้นตอนต่อไปนะครับ ในการ เอาเนื้อพลาสติกหรือเม็ดพลาสติกครับมาผสมรวมกันนะครับ ครับ นี่คือ
เดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องให้ครับ
เดี๋ยวให้พี่บอมอธิบาย
นะครับ เครื่องถังผสมเม็ดเนี่ยคือเราเอาพลาสติกมาครับคือเราต้องการที่จะเหมือนกับเราต้องการได้กำไรเพิ่มขึ้น เราก็ต้องเอาเม็ดพลาสติกเนี่ย มาผสมกันไอ้ตรงเนี้ยมันจะเป็นสูตร แล้วแต่สูตรใครสูตรมันตรงเนี้ยครับทำไงก็ได้ให้ไม่ได้สเปคตามลูกค้าสั่งโดยการลดต้นทุนตัวโรงงานเองนะครับโดยการหาเอาเม็ดมาเราต้องหาวัตถุดิบที่มันได้คุณภาพ นะครับแล้วก็เอามาผสมรวมกันแต่ทีนี้ถ้าเกิดแค่กระสอบเดียวเนี่ยมันผสมมันไปไม่ได้มันก็ต้องเอาหลายๆกระสอบมาก็มามวลรวมกันทำให้เป่าได้เนื้องานตามที่ลูกค้าต้องการ ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นขั้นตอนที่ว่าในการผสมเม็ดพลาสติกไปแล้วนะครับแล้วเราจะไปดูขั้นตอนต่อไปต่อนะครับ ครับนี่เป็นขั้นตอนในการขึ้นรูปแล้วถ้าจากที่เราเม็ดพลาสติก ได้มาแล้วผสมแล้วแล้วก็ที่เข้าโรงงานในการหลอมก็จะขึ้นรูปแล้วนะครับ
เดี๋ยวให้พี่อธิบายเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังก็คือว่า
หยุดไว้ก่อนก็ได้
อย่างตัวที่เราผสมเม็ดเอาไว้ นะครับพอเราผสมเม็ดเสร็จแล้วปุ๊บเราก็มาเทใส่ถัง นะครับ เห็นไหม เข้าไปใกล้ก็ได้ครับ เราก็จะมาเทใส่ถังพอใส่ถังเสร็จแล้วปุ๊บมันจะวิ่งผ่านความร้อน วิ่งผ่านกระบอกท่อความร้อนกลายเป็นของเหลว นะครับของแข็งพอเวลาโดนความร้อนปุ๊บจะกลายเป็นของเหลว แล้วทีนี้พอมันกลายมาเป็นของเหลวเสร็จแล้วปุ๊บมันจะผ่าน กระบอกนะครับกลายเป็นของเหลวก็ผ่านหัวเป่าตรงหัวตรงข้างบนนะครับเขาเรียกหัวเป่าตรงนี้เขาเรียกจานลมพอผ่านหัวเป่าเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยมันกลายเป็นของเหลวเนี่ยมันจะต้องระบายด้วยลมนะครับระบายความร้อนอ่ะมันต้องระบายความร้อนไอ้เครื่องตัวเนี้ยเขาเรียกว่าระบายความร้อนด้วยลม พอระบายความร้อนด้วยลมเสร็จแล้วปุ๊บ ให้อุณหภูมิมันได้จากของเหลวเนี่ยให้มันเย็นตัวกลายเป็นรูปร่าง กลายเป็นรูปร่างขึ้นมาแล้วก็มันจะมีมอเตอร์ตัวดึงตัวบน นะครับ ดึงม้วนลงมาครับดึงม้วนลงมาแล้วก็มาเข้าที่ตัวเก็บม้วนอีกทีหนึ่ง ครับ
ค่ะ หลังจากที่เราผ่านกระบวนการกรรมวิธีการผลิตเสร็จแล้ว เราก็ได้เจ้าถุงพลาสติกที่มีหลายไซส์หลายขนาดนะคะ ก่อนที่เราจะนำไปทำการตัดแบ่งแยกเป็นถุงชิ้นๆต่อไปค่ะ
จากที่เราได้ม้วนพลาสติกมาแล้วนะครับคือขนาดตามไซส์ต่างๆนะครับ ก็นี่จะมีอันนี้เป็นไซส์เล็กนะครับ ก็นี่คือขั้นตอนในการตัดนะครับ เราฟังอธิบายจากพี่บอมครับผม
ตัวนี้เขาเรียกว่าเครื่องตัดพร้อมซีล เวลาเราถ่ายเมื่อกี้นี้ถ่ายม้วนมาแล้วนะครับได้ม้วนมาแล้วเนี่ยเราก็จะเอาม้วนเนี่ยมาเข้าเครื่องข้างหลังเข้าแกนเหล็กข้างหลัง เข้าแกนเหล็กข้างหลังก็เอาเข้ามาร้อยร้อยเข้ามานะครับโดยที่จะผ่านตัวเนี้ยเขาเรียกตัวซึมตูดแต่ตัวเนี้ยครับที่ทำให้ตูดถุงมันอยู่โดยใช้ความร้อนเหมือนกันเป็นฮีเตอร์ พอผ่านความร้อนเสร็จแล้วปุ๊บเราตั้งระยะความสั้นยาวตั้งที่ในเครื่องนะครับ สั้นยาวแค่ไหนเราก็ตั้งแล้วก็เอามาใส่แค่นี้ครับขั้นตอนไม่มีอะไร
ครับ นั่นคือขั้นตอนในการตัดและซีลนะครับคือเราได้อันนี้เสร็จแล้วมันยังไม่จบแค่นี้นะครับคือเราต้องเอาไปทำการเจาะรูเพื่อในระบายเอาไว้ระบาย น้ำระบายอะไรนะครับไปเอาใส่ต้นไม้นะครับ
ต่อไปเราก็จะไปดูกรรมวิธีการเจาะรูค่ะ
ครับผมอันนี้ก็ คือสิ่งที่เราได้มาแล้วมาเจาะนะครับ เดี๋ยวพี่บอมอธิบายขั้นตอนนะครับ
ถุงที่เราได้มาแบบ ก็คือเป็นลักษณะแบบนี้นะครับยังไม่มีรู เราก็ต้องเอามาเข้าเครื่องเจาะไอ้เครื่องเจาะเนี่ยมันจะมีเป็นเหมือนแต่ตัวตุ๊ตู่ครับที่ตอกแต่ทีนี้ถ้าเราจำนวนเยอะเนี่ยถ้าเราไม่ใช่ตั้งตอกมันก็ไม่ทันก็ต้องใช้เครื่องตัวนี้ก็เรียกว่าเครื่องเข้าอย่างหัวเสือ
เขาเรียกหัวเสือ
ครับผม ครับ พอเจาะเสร็จแล้วปุ๊บมันก็จะได้มาเป็นรูแบบนี้ครับเตรียม พอเป็นรูเสร็จแล้วปุ๊บเราก็เอามาแพ็ค ครับกดแป๊บนะครับ เป็นรูเสร็จแล้วปุ๊บเราก็มาแพ็ค ใส่กระสอบนะครับ แพ็คใส่กระสอบแพ็คใส่กระสอบเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยครับเราก็ต้องเอาไปชั่งที่กิโลนะครับชั่งที่กิโลเสร็จแล้วปุ๊บแล้วก็ไปเข้าที่เครื่องแพ็ค ครับ ชั่งที่กิโลครับเสร็จแล้วปุ๊บก็ต้องเข้าเครื่องแพ็ค พอเสร็จแล้วปุ๊บรูปร่างมันก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้ อันนี้ก็คือพร้อมส่ง
อันนี้คือวัตถุดิบพร้อมส่งนะครับ
ใช่ครับ
อ๋อ นี่คือก็ตามที่ลูกค้าสั่งมาแต่ละ
ใส่แต่ละไซส์แต่ละขนาด
พี่ครับแล้วอย่างเช่น เศษที่เหลือเนี่ยครับก็คือ
เศษที่เหลือเนี่ยคือเราสามารถนำไปรีไซเคิลได้โดยที่ไปจ้างโรงหลอม หลอมพลาสติกเขาหลอม
กลับมาเป็นฐานตั้งต้นใหม่
ครับครับแต่ว่าคุณภาพมันก็จะ ไม่เหมือนตอนที่มาทีแรกมันก็จะด้อยลงไปเพราะว่าพลาสติกเวลาโดนความร้อนแล้วคุณภาพก็จะด้อยลง ครับ
ครับผมก็ นี่ ที่เราได้กันมาแล้วจากที่ว่า ผ่านกระบวนการต่างๆนะครับ โดยที่ถุงนี้มาจากไหนนะมีการรับจากไหนนะ
ค่ะถุงนี้นะคะ ทางร้านก็ได้ทำถุงพลาสติกส่งไปให้ที่สวนนงนุช 65% ส่วนอีก 35% ก็จะเป็นร้านรายย่อยค่ะซึ่งทางสวนนงนุชเองก็จะมารับ งานมารับถุงพลาสติกจากที่นี่ หลังจากที่เราได้ดูกระบวนการกรรมวิธีการผลิตทั้งหมดมาแล้ว เราก็จะได้ถุงพลาสติกนี้มาแล้ว ต่อไปเราจะไปดูกระบวนการนำต้นไม้ใส่ถุงค่ะ ค่ะ หลังจากเราผ่านกรรมวิธีการผลิตถุงพลาสติกเพื่อนำไปใส่ต้นไม้เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาเข้าสู่ การนำต้นไม้ใส่ถุงพลาสติกเพื่อนำจำหน่ายต่อไปค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ร้านสมบูรณ์พันไม้ค่ะ เราจะไปดูขั้นตอนกรรมวิธีการผลิตและบรรจุต้นไม้ลงถุงพลาสติกก่อนนำส่งให้ลูกค้านะคะ
ทีนี้ที่มังกรเนี่ยมันเริ่ม
ค่ะ
ไม่มาเลย
ขั้นตอนต่อไปนะคะอันนี้เป็นต้นไม้ที่เราได้นำมาปลูกลงดิน
มาจาก
หลังจากนั้นเราก็ไปขุดขึ้นมาเพื่อที่จะมานำเตรียมบรรจุใส่ถุง
ต้องมาที่
ซึ่งถุงพลาสติกเมื่อกี้คือเราได้ไปดูกรรมวิธีการผลิตมาแล้ว ขั้นตอนต่อไปจะเป็นขั้นตอนการบรรจุ
จะดาม
ต้นไม้ลงใส่ถุงค่ะ ค่ะ และขั้นตอนนี้นะคะ เป็นขั้นตอนนำต้นไม้นำมาใส่ถุง พลาสติกค่ะ คือเราจะนำต้นไม้มาใส่ถุงจัดเรียงให้พอดีให้หุ้มรากอะค่ะนะคะเราก็จะนำปุ๋ยมาใส่ลงไปให้เต็มถุงพลาสติก
นะคะ อันนี้ก็ เดี๋ยว อันนี้คืออะไรอะคะ เป็นส่วนผสมมีอะไรบ้างคะ
Wow.
น่าจะเป็นกากมะพร้าวอะค่ะ แล้วก็ผสมกับส่วนผสมต่างๆค่ะ
ดินใบไม้
ดินอย่างเงี้ยค่ะ ปุ๋ยมีปุ๋ยเองค่ะ
ทีนี้หนูก็ไปตัดต่อแล้วไปขึ้นรถทีหลังที่เอา
ค่ะอันนี้นะคะ ก็จะเป็นเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นผูกเชือก
ผูกเชือก
ผูกเพื่อให้แน่นนะคะ
มัดให้แน่นใช่ค่ะ
ค่ะ นี่ก็จะเป็นต้นไม้นะคะ ที่บรรจุถุงแล้ว เสร็จเรียบร้อยเตรียมส่งให้กับลูกค้าที่มารับซื้อเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวต่อไปเราก็จะไปดูการ ส่งต้นไม้
ค่ะ และต่อไปนะคะ จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ ของกระบวนการการทำต้นไม้เพื่อนำขายสู่ตลาดไม้ดอกไม้ประดับนะคะ ภาพด้านหลังที่เราเห็นนี้ก็คือ การนำถุงพลาสติกที่เราได้ไปดูผ่านกระบวนการผลิตมาเรียบร้อยแล้ว เราก็นำต้นไม้มาใส่ถุงพลาสติก หลังจากนั้นเราก็จะนำแพ็คส่งให้ลูกค้าตามออเดอร์ต่อไปค่ะ
การเพาะปลูกไม้ดอกไม้ประดับ นับว่าเป็นอาชีพหลักของชาวบ้านตำบลดงขี้เหล็ก และยังมีอีกอาชีพที่เกี่ยวข้องนั่นคือ การผลิตถุงพลาสติกใส่ต้นไม้ หรือถุงเพาะชำ ซึ่งอาชีพเหล่านี้ได้ทำกันตกทอดมาเป็นรุ่นต่อรุ่น ทำให้จังหวัดปราจีนบุรีมีชื่อเสียงในเรื่องไม้ดอกไม้ประดับเป็นอย่างมาก ทั้งนี้ยังทำรายได้ให้กับชุมชนได้อย่างเป็นกอบเป็นกำ
สวัสดีค่ะ นางสาวสิริมนต์ มาคำพีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุภาทิพย์ สำริดค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายชยาทิพย์
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิลาสินี นิ่มนวลค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายธีรพงศ์เกตหงส์